โครงงาน เรื่อง ดินช่วยดิน โรงเรียนบ้านซำบ้อ อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ป่า ซึ่งถือว่าเป็นป่าต้นน้ำของแม่น้ำน่าน ซึ่งยังมีพื้นที่ป่าตามธรรมชาติ และมีที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ ประชากรในพื้นที่โดยส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกร โดยปลูกข้าวโพดและมันสำปะหลัง และนิยมใช้สารเคมีเพื่อช่วยให้พืชเจริญเติบโตและเร่งผลผลิต ผลจากการใช้ปุ๋ยเคมีต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน จึงทำให้ดินที่ทำการเกษตรเสื่อมคุณภาพ ดินแน่นแข็ง และผลผลิตทางการเกษตรลดลง ทางกลุ่มจึงมีแนวคิดที่จะปรับปรุงคุณภาพของดินในพื้นที่เกษตรกรรม โดยนำดินสมบูรณ์ในป่า ซึ่งเป็นดินที่ไม่ผ่านการใช้สารเคมี โดยน่าจะมีจุลินทรีย์หลากหลายชนิดที่มีอยู่ในดินตามธรรมชาติ มาใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงดินที่เสื่อมคุณภาพนั้นให้กลับกลายมาเป็นดินดีได้อีกครั้ง วัตถุประสงค์ของโครงงานคือ 1. เพื่อที่นำดินสมบูรณ์ในท้องถิ่นมาผลิตเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ 2. เพื่อนำหัวเชื้อจุลินทรีย์จากดินในท้องถิ่นไปปรับปรุงคุณภาพของดิน และช่วยการเจริญเติบโตของพืช นำหัวเชื้อจุลินทรีย์แห้ง มีส่วนผสมคือ ดินที่สมบูรณ์ 1 ส่วน รำละเอียด 1 ส่วน แกลบดิบและอินทรีย์วัตถุ 5 ส่วน น้ำสะอาด 10 ลิตร วิธีการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดแห้ง นำดินสมบูรณ์จากป่าธรรมชาติ รำละเอียด แกลบดิบ และอินทรียวัตถุ เช่น ใบไผ่ ใบจามจุรีที่เตรียมไว้ มาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน รดด้วยน้ำให้ชื้น คลุมกองวัสดุด้วยถุงปุ๋ย โดยเก็บไว้ในที่ร่ม ประมาณ 5-7 วัน เมื่อเปิดดูจะพบว่า มีราสีขาวอยู่ทั่วกองวัสดุ แสดงว่าเชื้อเจริญดี สามารถนำไปเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ท้องถิ่นชนิดน้ำ หรือทำปุ๋ยหมักต่อไปได้ การทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดน้ำ มีส่วนผสมคือ หัวเชื้อจุลินทรีย์แห้ง 1 กิโลกรัม กากน้ำตาล 10 ลิตร น้ำสะอาด 180 ลิตร วิธีการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดน้ำ นำหัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดแห้งหนัก 1 กิโลกรัม บรรจุลงในถุงตาข่าย มัดปากถุงให้แน่น เทกากน้ำตาล 10 ลิตร ผสมลงในน้ำสะอาด จำนวน 180 ลิตร คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน นำหัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดแห้งที่บรรจุในถุงตาข่ายแล้วนั้น ลงแช่ในถัง ปิดปากถังให้แน่นด้วยถุงพลาสติก และเก็บไว้ในที่ร่มนานประมาณ 30 วัน เปิดออกดูจะพบว่ามีฝ้าสีขาวลอยอยู่ผิวหน้า การนำหัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดน้ำไปใช้ ผสมหัวเชื้อจุลินทรีย์น้ำ 2 ช้อนโต๊ะ กับน้ำ 1 ถัง ประมาณ 10 ลิตร ใช้ฉีดพ่นหรือรดแก่พืชที่ปลูกทุกๆ 10 วัน สังเกตการเจริญเติบโตของผักในแปลงและลักษณะของดิน พบว่าผักที่รดด้วยน้ำที่ผสมหัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดน้ำ จะเจริญเติบโตได้ดี มีขนาดใบใหญ่ และลำต้นสูง ลักษณะของดินมีความร่วนซุยเพิ่มขึ้น เมื่อตรวจคุณภาพของดิน พบว่ามีความเป็นด่างของดินลดลง เมื่อนำหัวเชื้อจุลินทรีย์น้ำไปให้ผู้ปกครองทดลองใช้กับการปลูกพืชไร่ คือข้าวโพด สังเกตการเปลี่ยนแปลงของพืชและลักษณะของดินที่เปลี่ยนแปลงไป พบว่าต้นข้าวโพดสามารถเติบโตได้ดี มีขนาดใหญ่และลำต้นสูง ลักษณะของดินมีความร่วนซุยเพิ่มมากขึ้น เมื่อตรวจคุณภาพของดินพบว่าความเป็นด่างของดินลดลง จากการทำโครงงานเรื่อง ดินช่วยดิน โดยการนำดินที่สมบูรณ์จากป่าธรรมชาติ ซึ่งมีจุลินทรีย์ธรรมชาติเป็นส่วนประกอบอยู่ในดิน มาผลิตเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ชนิดแห้ง และนำจุลินทรีย์ชนิดแห้งนี้ ไปเป็นหัวเชื้อในการผลิตจุลินทรีย์ชนิดน้ำ เพื่อนำมาใช้ในการเกษตร โดยทดลองในแปลงผักในโครงการอาหารกลางวันของนักเรียน ทำให้นักเรียนได้รับประทานอาหารปลอดสาร ส่งผลดีต่อสุขภาพ โรงเรียนลดค่าใช้จ่ายในการดูแลแปลงผัก และเมื่อเผยแพร่ให้กับผู้ปกครองและคนในชุมชนได้ทดลองใช้ พบว่า ผลผลิตทางการเกษตรดีขึ้น คุณภาพของดินในชุมชนดีขึ้น โดยการเปลี่ยนจากดินที่แน่นแข็ง เป็นดินที่ร่วนซุยขึ้น ทำให้ผู้ปกครองเกิดความพึงพอใจ และใช้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้